ไปไปซัก มาหากินข้าวแลงค่ำให้เถอะเอ้ย มาแต่ข้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ค่ำติติ ค่ำอีดีออรอ ปิ้งสินี่แหละ สมผัก แจ่วปลาแดกนี่บ่ได้ขาดอะ เนื้อแจ่วปลาแดกเป็นหยังใส่นี่มันเมียนง่ายพี่น้องบ่กะปิ ได้สมผักก็ได้ มะเขือน้อย มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวค่ำนำกัน บ่แม่นข้าวแลงนี่ข้าวค่ำ ค่ำอีดี เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพราะว่ามื้ออื่นจะได้ไปตักบาตรเด้เฮ็ดของตักบาตรเนี่ย มาเด้อกินข้าวนำกัน มื้ออื่นไปตักบาตรนำกันเด้อพี่น้องเด้อย่านสิบ่ได้ถ่ายคลิปดอกเพราะว่าเขาเจ้า มีเสพดนตรีดนตรีหยังแหน่ สิบ่ได้ถ่ายหรอก เบิ่งก่อนเบิ่งสถานการณ์ก่อนคันมี
โอ้ย อ่ะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน
คลิปได้
บ้านใกล้เคียงเคียงมากินข้าวน้ำตาลน้ำยายเด้อลูกหลาน ปิ้งซีนหมูส้มผักพ่อแม่พี่น้อง แจ่วเหนียวแซ่บๆ มามามาเข้ามากินนำกัน
สมผักกาด
อืม ส้มผักกาดกินกับปิ้งซีนหมูมันก็คักเลยเนาะ
ผักกาดหน่อย
อืมอืม ไว้ตรงเพื่อนๆต่างกับนับเข้ามา อืม
บัง นี่กินปิ้งซี้นนะอดบ่ได้
โอ้ลมเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งลมทั้งฝนอยู่รัฐอินเดียนาเนี่ย แต่ทอร์นาโดมันจะเข้าทางใดเนี่ย
บ่มาแล้วเมืองเฮา
อืม
แต่มันต้องอินเดียนาพุ่นน่ะเมืองใหญ่พุ่น
มื้อนี้กินข้าวค่ำหน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง มาแต่การก็ไปหาซื้อ ของตักบาตรหยาดน้ำเนาะ
มื้อเฮ็ดปีใหม่
อืม
มีพาดี ตอนเช้าก็สิ ตักบาตรแล้วมาตอนเช้าวันเสาร์ตักบาตร ตอนกลางคืนมาก็มีฮบมีงาน มีดนตรีดนตรีมีนักร้อง มา เพื่อเอาวงทางใดได้มาดนตรีนี่ บางปอดวะ
แถวพื้นที่
นักร้องนั่นดีบ่นักร้องนั่นนี่เอง
ลองถึงเมืองอื่นรัฐอื่น
นักร้องอยู่ในก็มีพี่น้องหาคนไปดีกว่านักร้องนะลุงคนจ้าเท่าเท่านะอุ้มแก้วเขาก็เป็นนักร้องคือกันนะ
นักร้องแค่เราซื่อ
ยังมันร้องแล้วอาเสียงวงเขามีมีดนตรีเขาเองร้องเอง
ๆโอ้ส้มผักก็แซ่บ
เขาร้องกระมวลอยู่
ส้มจะจ่อย
ม่วนนะพี่น้องเต้นระบงรักษาวัฒนธรรมเจ้าของพ่อนั่นเนื้อบ่พ่อเนื้อพ่อไตมีเนาะ
กินว่ามะเขือ
เห็นไหมเศร้าแล้วบ่
อืม
ต้องมาแห้งๆมากินนะพี่น้องแต่หยานยังวะมันแค่มันเข้าทางนี่นะนอกผ้าไปเนี่ยมันจึงแห้งมันมาทางไหนได้เนาะ
อืม
เห็นว่าปีกายปลูกจะดีลมเบิดจนมันสิได้มันสิได้เสียเบิดได้น้อยเดียวนึงปลูกขึ้นมาแล้วก็ได้น้อยเดียว
ด้านเพิ่นลมมาแบบนี้น่ะด้านเขาปุ่มสดี
บ่เต็มเม็ดเต็มหน่อย
เพิ่นบ่ลมแฮงโอเคอยู่
ได้ก็บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยปีกายผักสะดีจะลอยเฮาเนาะ
อืม <coughs>
ถิ่มได้กว่าไรต้นมันอยากสูง
ย้านในขะน้อยว่าพื้นลมเห็นเฮือนใกล้ต้นไม้ต้นหยังขะน้อยย้านย้านมันทับเฮือนทับหยังอะนะ
เก็บผักชีมาเขามาบ่ได้เก็บเขามา
อืม
ปกติก็ใหญ่ขึ้นนะมือมือ กินแล้วกินบ่ทัน ใหญ่แล้วกินบ่ทันนะ
จักหน่อยก็ได้ตำถั่วแล้วเดือนเจ็ดหมดแล้วเนาะ
กินก่อนนะ
เจ็ด
บางหาปีนี้บ่คนบ่เห็นเกิดบ่ บ่เกิดที่ร้ายโพดบ่จักเนาะ
ครับ
บ่ได้กะ ปีกายหลายโพดปีนี้บ่ปลูกแล้วบ่ขี้คร้านปลูก แค่หาบ่อยู่อ๋อ
อืม
ครับ พอสิ
อืม
ก็หลายอยู่เนาะนะ
ด็อกเตอร์ก็บ่ให้กินหลาย เพิ่นก็เป็นห่วง ยันตายก็แม่นความเพิ่นอยู่ดอก
กินบ่เซา
อืมเป็นห่วงเป็นใย
<coughs> นัวกินบ่เซา กินหน่อยก็เมื่อยพี่น้องกินได้ก็เพิ่นบ่ได้เป็นหยังดอก
เป็นนี่ก็มาเป็นมาหลายปีแล้วมัน ยี่สิบกว่าปีแล้วบ่
สามสิบห้าปีแล้ว
อืม ก็บ่ค่อยเป็นหยังได้จึงเฮารู้จักแท้ๆครับ
มันก็เป็นอยู่หั้นแหล้ว
อืม
มันก็บ่ดีอยู่หั้นแหล้วใจมันดีปกติ
อืมถ้ามันดีมันบ่ดีดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่ดี ตรวจวางบ่ดี
อืม
มันจะครอบคลุมมาอยู่เยินๆไปหน่อยหนึ่งนั่นแหละ ต่อมื้อต่อวันไปหั่นล่ะ
อืม มื้อใดเพิ่นมานั่งหน้าจอแล้วแม่นแล้ว
ไปแล้วติ
<coughs>
ไปแล้วจัก
ไปสวรรค์แล้ว
จักไปสิไปก่อนไปรุ่นน่ะสองตู้น่ะ
ไปพบกันอยู่โลกใหม่พุ่นดอก
ขน้อยก็บ่ค่อยดีคือกันนั่นน่ะพี่น้อง บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง อยู่ได้มื้อหนึ่งก็ยังดีเด้อ
พอ
โอ้ คำที่จะห้างได้
<laughs> ปิ้งซี้นนำแซ่บอะ
เพิ่นให้กินยอมๆสิได้อยู่นานๆ
ເຮົາກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈດອກ กินให้กินน้อย กินลดลงลดลงอันตัวเลขกันนะกินบ่กินใส่ก็บ่ได้ ต้องกินให้มันขึ้น กินมันให้ก็ต้องเซากิน <laughs> อุ้ยระวังยากพ่อแม่พี่น้องเลยคันได้เป็นนี่ก็ไผบ่เป็นบ่ฮู้เรื่องเบาหวานพ่อแม่พี่น้องนะมันขึ้นมันลงสัตว์ขึ้นสัตว์ลงนี่นี่สู้กับมันนี่ละมันมันบ่ตายเฮาตายเฮาบ่ตายมันต้องตาย ต้องเอาแบบนั้นล่ะพ่อแม่พี่น้องคิดใส่หมู่หลายคนบ่แม่นแต่เป็นแต่เฮาเบิดทั่วทั่วโลก
ผู้หนึ่งเป็นอันหนึ่งผู้หนึ่งเป็นอันหนึ่งมันคือกันเนาะ
ทุกคนเป็นพยาธิพะเยาเบิดแหละแก่โตมาบ่ว่าเจ้าบ่ว่าข้อยหลีกเลี่ยงบ่ได้ตัวนี้
นอนนี่มันเป็นเลือดหวานแต่เป็นเลือดจาง
เพิ่นเป็นเลือดจางอันนี้เลือดจางเลือดเหนียวเห็นตาบ่เห็นหุ่งกินน้ำใส่หลายๆ
เธอบ่อยากน้ำเด้อเธอก็บ่อยาก
น้อยใจเด้บางเป็นบางเทื่อโอ้ยแต่ข้าวอายุยี่สิบ สามสิบปีนี้
จักเมื่อย
บ่จักเมื่อยเฮ็ดเวียกกะเฮ็ด overtime ก็ปู้ สาม สี่โมงเช้าจึงได้กลับมาบ้าน มาใส่กินข้าวใส่กับบ่เมื่อยบัดนี้ มาคิดเห็นตอนยังน้อยเฮ็ดเวียกทำงานโอ้ย คิดเห็นกินหยังก็แซ่บเบิดพ่อแม่พี่น้อง
ทีนี้บ่แซ่บบ่
แซ่บคือกัน
น่ะ
คิดเบิ่งเบรกเนี่ยนะ น้ำเป๊ปซี่นะเอามาใส่กินเป็นจอกก็เบิดเป็นน้ำกินน้ำของหวานหลายโพดบ่หรือจั่งใด
เขาบ่ได้กินก็คือบ่เป็นจ้ะ
มันพัดยากเลยพ่อแม่พี่น้องกินข้าวกินก๊อกเข้าไปคือว่ามีแฮง <laughs> มันไต่ไปเบิดกระตนกระโตคือว่ามีแฮงยาวๆ
อยู่บ้านเคยขายน้ำเป๊ปซี่น้ำสปายน้ำบ่ได้กินนะอูเดียงแช่เย็นก็บ่ได้กินบ่มักกิน
นี่เนี่ยโอ้ยเบรกมันกินน้ำเย็นๆใส่แล้วมีแฮง
น้ำบ้านคารอซอง
โอ้แดดออกมาเด้อบัดนี้แดดออกมาเลย
น้ำบ้านกับคารอซองคารอแจ้งกับเพชรขายก็บ่ได้กิน
เพิ่นเป็นอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยก็แฮ่งลำบากเพิ่นบ่มีเครื่องแทสจักมันขึ้นจักมันลง อันนี้เป็นอยู่อเมริกาเฮามันมีเครื่องแทสเบิดทุกอย่างเนาะมันขึ้นมันลงหูเบิด
มีหั้นแหละเขาเจ้าบ่ซื้อ
อืม มีก็มันแพงเด้คนชาวไร่ชาวนาเฮาก็ซื้อบ่ได้เลยหาเช้ากินค่ำ
อืม เขาเจ้าบ่ซื้อมาใช้
กวดหนึ่งบ่แม่นสี่ห้าร้อยบ่อันตัวแทสเลือดนั่นน่ะเอาสองขวดก็พันนี่เด้หั่น
เท่าใดก็ซื้อมาใช้ได้คันว่าอยากดีก็บ่อยากรู้จัก
อ้าวผู้บ่มีเห็นได้ล่ะผู้บ่มีมันก็
บ่มีก็ทำงานเฮ็ดเอานี่นะหาเอานี่นะ
บ่มีแหล้วเฒ่าเอ้ยบ่มีแล้วเพื่อซื้อกินก็ยังบ่พอละ
นี่ก็กวดหนึ่งสองร้อยค่ะ
อืมเข็มกวดเดียวนะเข็มบ่ได้เอาพร้อมยานั่นตัวเข็มแทดมือนะพ่อแม่พี่น้อง
เก้าสิบดอล
เก้าสิบดอลกวดเดียวนะตัวมันเป็นเฮาแทงเลือดก็เอามาแปะใส่มันสิมันสิแล่นขึ้นแล้วก็ดังตีดออกมามันสิมีเบอร์ออกมาร้อยเท่าใดร้อยแปดสิบหรือร้อยเก้าสิบถึงเทื่อก็สองร้อยสามร้อยแต่เจ้ากินน้อยกินหลายอันนะเข็มมันขึ้นหลายเฮาก็บ่กินเข็มเฮากินมันน้อยแล้วเฮาก็กินข้าวใส่โอ้ยระวังยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปนี่คงกินติดถุงตลอดนะ <laughs> ขนมติดถุงตลอด
อ่ะพอแล้วพี่น้อง
อ่าโอเคเด้อขอบมุกขอบใจพี่น้องที่ติดตาม เอฟ ซี ทั่วมุมโลกนะปีใหม่ปีเหมือนมาฮอดแล้วก็ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ใช่นะธรรมดำค่ะ
คิดสิ่งใดก็ให้ได้เนาะคิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดทองก็ให้ได้ทอง คิดคำก็ให้ได้คำคิดหาลูกหาผัวก็ให้ได้ลูกได้ผัวเด้อคิดหาลูกหาเมียก็ให้ได้ลูกได้เมียผู้จบผู้งามอ่าโอเค อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง
โอเคนะพี่น้องเนาะ
แม่บัวต่อ
กินอิ่มแล้วอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ยโชคให้มาในลำไม่ด้วยเฮงๆปังๆเลยพี่น้อง